ตอนนี้นะคะ คุณหมอก็กำลังจะทำแผลให้นะคะ พี่น้อง อันแผ่นอันนี้อันเก่าอยู่บ่หรืออันใหม่
ล้างแล้วเรียบร้อย ฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อย
ใส่แอลกอฮอล์
นี่เด้ มันดีกว่าน้ำสีฟ้าอีก ก็ซื้อมาเฮ็ดให้งัว
ค่ะ อุปกรณ์ล้างแผล อันเฮ็ดแผลให้งัวได้นี่
ฉีดอยู่เลย
อันนี้ฉีดยาให้งัว บ่แม่นให้คน ลงมือ พี่น้อง
แต่ว่าแนวคีบข่อยวะ อยู่คอกงัวติ แนวคีบอันล้างข่อย
เอาไม้นั่นเด้
บ่มีแนวอันต่างหากอยู่เด้
บ่ล่ะ บ่เอาแหนบ เอาไม้นั่นล่ะ มีไม้อยู่ หมอต้อมนะคะ หมอต้อมสิล้างแผลให้พี่น้อง
เอาเฮ็ดหยังวะ
นอนรอ ก็ต้องนอนมามินๆ ตัวเนาะ
ป่วยหัวมา
หน้าสดมากนะคะ
เดี๋ยวหมอหาเขียงกัน มันใส่ไปแล้ว
เอาดีเด้อหมอต้อมเด้อ
โทษนะครับ เจ็บนิดนึงนะครับ เจ็บนิดนึง มันติดผมนะครับ เจ็บนิดนึงเด้อ อดเอา เสร็จแล้วนะครับ แป๊บนึง
แสบบ่อยู่บ่แสบอยู่บ่
แสบๆนิดนึงครับ แต่มันล้างไอ้นี่ ไม่ให้โดนแผลนะครับ ตรงนี้ล้างบริเวณรอบๆเฉยๆแผลแห้งดีอยู่นะครับ แต่ต้องล้างทุกวันนะครับ เป็นน้ำเกลือ คือซีดเทียน บ่ได้ถือ
เสียว
อุปกรณ์ทำแผลให้งูนะครับ ทำให้คนก่อน
พี่น้องอุปกรณ์เฮ็ดแผลให้งัวว่าซั่น อันนี้ถ้าถือแผลแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นาฬิกาปลุก
ตั้งปลุกว่าสิลุก4 โมงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ลุกแต่6 โมงพู้นวัวออกลูก หมอว่าบ่ให้ถืกน้ำเด้อ
เนี่ยจะทำให้ ผมก็ได้
คือเฮ็ดยาวแท้
เดี๋ยวจะพับอยู่
มันหนาโพดมันบ่หวิดบาด
ต้องตัดออกอีก นี่แล้วก็ตัดตรงนี้ออก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหมอหา
เอาคือสิตัด พับใหม่ตั่ว ใส่อันเดียวพอมันสองอันบ่แม่นบ่นี่
ชั้นเดียวอันเบิ่งเบิ่งทำไมเฮ็ดคือเถียงหมอเรียนเนี่ยไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะลุยมาที่แรกอะมันใหญ่เผลอเวอร์เกือบปวดยาวสิโดดบ่
อืม
มันก็ติดยากเลยล่ะ นี่
พับโลด ส่ำนั้นล่ะ หมอต้อมพี่น้อง
จะคนเทปแบบใหญ่นะครับ เทปติดให้วัวนะครับ ที่คนนี่ละ
ที่นี่มันถืกหน้าผากแล้วมันมาถืกแง่นี่
ลมพัด แอร์พัด
ฝั่งนั้นมันปิดอยู่บ่ ฝั่งทางผมนั่น ฝั่งทางนี้มันปิดแผลบ่
ปิด
ติดทับนี่มันนี่มัน
ให้โดนน้ำนะครับ กดไว้ อยู่ปะ
ติดถืกผม
อ๋อ หมอตูผมกันแหละ ก็มีผมเนาะ ไม่เป็นหยังดอก ได้อยู่
โอเค
แต่มีติดถืกผมหลาย พยายามออกกันดึงออก มันติดตีนผมเนาะ จะให้ถูกไม่โดนเลยก็ไม่ได้ ไม่ได้
หมอต้อมนะคะ
อ่ะ เรียบร้อย
ต้องล้างแผลอีก 7 วันค่ะ
ล้างทุกวันครับ ล้างทุกวันครับ ตัดไหมอีก 7 วันนะครับ อีก 7 วันเดี๋ยวหมอตัดไหมให้นะครับ
บ่เด้อ ไปตัดโรงพยาบาลดอก
ฮะ
สิไปตัดโรงพยาบาลดอก
ไม่ได้ ต้อง
บ่
จบที่นี่หมด
บ่ เซา เซา
ทำมาหลายคนแล้ว
ขอบคุณต้อมน้อยนะคะ
ทำมาหลายคนแล้ว ตัดไหมก็ทำมาแล้ว
บ่ เซา
แผลปริทุกคน
<laughs>